ความศรัทธา ในพระรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ไม่ได้มีใครบังคับไม่ได้มีใครขอร้อง แต่เกิดมาจากจิตสำนึกของเรา ว่าชีวิตเรา น่าจะมีพระพุทธเจ้าเป็นผู้นำมีพระธรรมเป็นแผนที่มีพระสงฆ์เป็นพี่เลี้ยง มีความตระหนัก รักในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ จึงได้มาขอกล่าวคำบรรพชาอุปสมบท เพื่อที่จะได้ให้ชีวิตเรา มีสิ่งดีสิ่งงาม เจริญขึ้นก้าวหน้าขึ้นในชีวิต พระพุทธเจ้าคือผู้ที่ทรงไว้ซึ่งพระเมตตาปัญญาและบริสุทธิ์ พระธรรมก็คือสิ่งที่พระพุทธเจ้า นำไปเป็น ชีวิตของพระองค์ก็คือเมตตาปัญญาบริสุทธิ์ พระสงฆ์ก็คือผู้พร้อมจะรับเอาเมตตาปัญญาบริสุทธิ์นั้นมาใช้ เราทั้งหลายจึง ได้พร้อมใจกันที่จะเข้ามาบวชเพื่อจะรับ เอาสิ่งที่ประเสริฐที่พระองค์ได้ประพฤติปฏิบัติหรือพระองค์ได้นำมาใช้ในชีวิตของพระองค์จนพ้นจากความทุกข์ความเดือดร้อน เราทั้งหลายก็อยากจะเห็นชีวิตพ้นจากความทุกข์ความเดือดร้อน จึงได้มากล่าวคำขอบรรพชาอุปสมบท เพื่อที่จะรักษาจิตใจให้มั่นคงให้มีความดีความงามประคองชีวิตไว้ตลอดไป จิตศรัทธา มันเกิดได้ แต่เสื่อมศรัทธามันก็เป็นได้ พระองค์จึงรู้วาระจิตของคน เพื่อไม่ให้เกิดข้อบกพร่องในการบวช พระองค์เปรียบจิตนี้เหมือนกับปลาที่อยู่ในสระน้ำเราจับปลาตัวใดตัวหนึ่งโยนขึ้นมาบนบก ปลานั้นก็จะดิ้นรนกลับไปสู่น้ำอีกฉันใด จิตใจของเราก็เหมือนกัน เราเข้ามาบวชเนี่ยก็เหมือนกับยกระดับจิตขึ้นมาพ้นจาก เปลือกตมพ้นจากน้ำ แต่เพราะจิตเรายังแข็งแรงไม่พอ เราก็อาจจะหวั่นไหวไปอยู่กับเรื่องที่เราเคยอยู่ เช่นนั่งคุยกันนี่เราจะพบว่าเราเคยไปเที่ยวที่ไหนก็จะเรื่องนั้นมาคุย เราเคยไปกินอะไรก็จะเอาเรื่องนั้นมาคุยนั่นคือกลับไปสู่น้ำอีก จิตอย่างนี้แหละเรียกว่าเป็นจิตที่ทำให้การบวชไม่สมบูรณ์ มีความด่างพร้อย นั้นพระองค์จึงให้เราเรียนหลักการครองจิตเรียกว่าตจะปัญจกกรรมฐาน กรรมฐานมีผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้น ให้เราได้เอาไปท่องไปภาวนาไปพิจารณา ขอให้ทุกคนตั้งใจว่าตามเกสา โลมา นะขา ทันตา ตะโจ ตะโจ ทันตา นะขา โลมา เกสา ขอให้เราลองพิจารณาดูว่าทั้งห้าประการนี้มีเรื่องอะไรบ้างที่รัก ที่สวยที่งาม โดยไม่มีการไปแต่งเติมเนี่ยมันไม่มี ผมบนหัว ดูแล้วงาม แต่ว่าเรา ลองดูความจริงว่าถ้าไม่สระมันสักเดือนลองดู หรือมันหลุดลงไปอยู่ในชามข้าวเนี่ยจะรู้สึกยังไง ความน่ารังเกียจก็เกิดขึ้น ขนตามร่างกายที่มันเกิดมันมีอยู่ มันหล่อเลี้ยงมาจากน้ำเลือดน้ำหนองแล้วออกมาเป็นขน เล็บปลายนิ้วมือนิ้วเท้า เราลองไม่ตัดไม่ พยายามรักษาความสะอาดลองดูมันก็เป็นพาหะในการนำเชื้อโรคเข้าร่างกาย หรือเล็บใครนี่หลุดเข้าไปอยู่ในกุนเชียงแล้วถูกถ่ายออกเฟซออกอะไรเนี่ยเธอเชื่อไหมว่าคนเลิกกินไปทั้งเมืองอะ ทั้งทั้งเล็บนั้นมีเล็บเดียวอะแต่คนรังเกียจแต่คนไม่เข้าใจก็เลยมาหลงกับเล็บ ฟันในปากยังไม่ทำอะไรเลยเช้าขึ้นมาเหม็นแน่ ลองไปนั่งคุยกับใครดูว่าปาก ปากกลิ่นเหม็นออกมาจากไหนจากปากเรา หนังออกหุ้มร่างกายต้องอาบน้ำวันละสองครั้งสามครั้งเพราะอะไรเพราะมันเหม็น เหม็นส่งกลิ่นมากก็คือเต่าที่เข้ามาเพ่นพ่านอยู่กับเรานะอันนั้นนะเหม็นมาก แล้วเวลาบอกใครก็ไม่ได้ด้วยนะบอกว่าคุณเหม็นเต่าเนี่ยโอ้โหกลัวกันตายเลย มีเพื่อนคนหนึ่ง แกมาเรียนหนังสือแกไปนั่งมุมห้องนู่น เพื่อนบอกเพราะอะไรวะอ๋อไปนั่งใกล้รุ่นที่กลิ่นเหม็น ก็เลยพอถึงวันเกิดเพื่อนก็ ร่วมกันคิดว่าเราไปซื้อสารส้ม ไปถวาย ซื้อไปตั้งสามกิโลจัดพิธีถวายกันเป็นเรื่องเป็นราว แกรับเสร็จแล้วหายไปประมาณครึ่งเดือน ครึ่งอาทิตย์อ่ะ ก็สี่ห้าวัน ตกใจว่าตายแล้วเราทำให้เพื่อนไม่มีโอกาสเรียนหนังสือ กลับมาถึงยืนหน้าห้องกล่าวขอบคุณเพื่อนว่าขอบคุณครับ ที่เพื่อนรู้ว่าบ้านผมลำบาก ผมเลยเอาสารส้มนั้นไปให้แม่ไปแกว่งน้ำ ตกลงขนาดวางแผนอย่างดียังผิดได้ ที่จริงเพื่อนต้องการจะให้ไปดับกลิ่นเต่า นั้นเรื่องกลิ่นมันก็เกิดที่เราแหละ หรือดูข้างในลงไปนะตั้งแต่ ปลายผมจดปลายเท้ามีตรงไหนน่ารักบ้าง ออกมาทางตาก็เป็นขี้ตาออกทางหูเป็นขี้หู ออกทางจมูกเป็นน้ำมูกออกทางปากเป็นน้ำลายออกทางขุมขนเป็นเหือไคล ออกทางทวารหนักเป็นอุจจาระทวารเบาเป็นปัสสาวะมีตรงไหนน่ารักอ่ะ นั้นสิ่งเหล่านี้จะต้องเรียนรู้เพิ่มเติมขึ้นไปอีกจะได้คลายกับความกำหนัดแล้วก็มีชีวิตอยู่ได้รับรักษาพุทธะอยู่ในดวงใจของเราต่อไป วันนี้ก็เราได้ตั้งใจแล้วก็จะให้พวกเธอได้บวชตามเจตนาจึงมอบผ้าให้เธอได้ไปนุ่งห่มต่อไป อ่ะนิมนต์ครับ